สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปดวงความรักประจำเดือนสิงหาคมค่ะคลิปนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าพลังงานความรักของคุณในช่วงนี้กำลังเคลื่อนไปในทิศทางไหนนะคะและหัวใจของคุณกำลังต้องการอะไรจากความสัมพันธ์ในตอนนี้นะคะ เช่นเดิมนะคะเมย์จะขอแบ่งการอ่านออกเป็น4สถานะค่ะสำหรับคนโสดคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคู่รักที่มีประเด็นและมีปัญหา และสำหรับ part สุดท้ายนะคะนั่นก็คือ part ของ คู่รักที่ไม่ได้มีประเด็นและไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น4 part ค่ะเพื่อให้คุณได้ฟังในช่วงที่ตรงกับหัวใจของคุณมากที่สุดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะเพราะการอ่านนี้อิงจากพลังงานโดยรวมของแต่ละราศีถ้าเนื้อหาใดสั่นสะเทือนใจคุณขอรับไว้เป็นพลังในการเติบโตนะคะและถ้าบางช่วงยังไม่ตรงกับคุณก็ขอให้ปล่อยมันไปอย่างเบามือนะคะ สำหรับ birth chart เมย์แปะไว้ให้คุณในใต้คลิปวิดีโอแล้วค่ะคุณสามารถที่จะไปเช็คกันได้เลยนะคะ birth chart ด้านล่างตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณดูแบบโหราศาสตร์ไทยและพลังงานของคุณตรงก็สามารถที่จะดูได้เช่นกันค่ะคลิปนี้ดูได้ทั้งผู้หญิงและดูได้ทั้งผู้ชายเลยนะคะก่อนที่เราจะเข้าสู่การทำนายดวงค่ะหมอเมย์ก็ต้องขอขอบคุณ Subscriber ที่น่ารักนะคะผู้ชมที่น่ารักและรวมถึงคอมเมนต์ที่น่ารักน่ารักด้วยเช่นกันค่ะ ถ้าคุณพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มเปิดดวงความรักประจำเดือนสิงหาคมของคุณกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีชาวราศีมีนและชาวสองทุกท่านนะคะเดี๋ยวขอดูลัคนาราศีของคนที่จะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณในเดือน สิงหาคมนี้ค่ะ ราศีแรกนะคะราศีเมถุน ธาตุดินค่ะพฤษภกันย์มังกร ราศีธนู ราศีกรกฎนะคะและ ราศีตุลค่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะมีใครเข้ามาไหมนะคะ พลังงานของคุณจะดึงดูดคนแบบไหนเข้ามาในช่วงนี้นะ โอ้ เมว่า ความรักที่มั่นคงนะคะความรักที่จริงใจความรักที่ซื่อสัตย์กำลังจะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณค่ะ แต่ว่าชาวราศีมีนเนี่ยบางท่านคุณอาจจะต้องก้าวข้ามความกลัวนะคะ อาจจะต้องเปิดใจด้วยค่ะ ครั้งแรกที่คุณได้เจอกับคนคนนี้ไม่บอกเลยว่าอาจจะมีบททดสอบเยอะหน่อยนะคะความรักครั้งนี้ก็ไม่ง่ายแต่ว่ามันเป็นรักแท้อะค่ะ เมื่อมันเป็นรักแท้เนี่ยบททดสอบมันก็ไม่ง่ายนะแต่ในท้ายที่สุดแล้วอะค่ะคุณจะ ผ่านไปได้นะคะคุณจะได้เคียงคู่ได้แต่งงานนะคะได้สร้างครอบครัวกับคนคนนี้นะคะ คุณอาจจะ มีการพูดคุย กับใครบางคนในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ อยากให้ชาวราศีมีนเปิดใจด้วยเพราะว่าความรักครั้งนี้มาพร้อมกับบททดสอบค่ะมาพร้อมกับความกลัวเขาอาจจะเป็นใครบางคนที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่มั่นใจในตัวเขาคุณไม่ค่อยเชื่อมั่นในตัวคนคนนี้นะคะแต่คนคนนี้เขาจะพิสูจน์ให้คุณเห็นค่ะว่าเขาเนี่ยรักคุณนะคะแล้วก็พร้อมที่จะสร้างครอบครัวกับคุณความรักครั้งนี้เป็นความรักที่ ให้และได้รับแบบที่เท่าเทียมกันนะคะเขาจะเข้ามามอบความรักความรู้สึกดีแล้วก็ในขณะเดียวกันเขาจะเข้ามาดูแลคุณนะคะ คุณอาจจะมีความคิดว่าเขาเข้ามาในเรื่องของผลประโยชน์หรือเปล่า ตามพลังงานหน้าไพ่เลยคือคนคนนี้เขาตั้งใจเข้ามาสร้างครอบครัวกับคุณนะคะ ไพ่อยากให้คุณค่อยๆคุยค่อยๆศึกษาค่อยๆเรียนรู้นะคะค่อยๆดูใจกันไปเรื่อยๆนะคะอย่าเพิ่งปิดโอกาสให้กับคนคนนี้ค่ะคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ มีลักษณะของคนที่ มีความมั่นคงในตัวเองค่ะดูมีความโตเป็นผู้ใหญ่แม้ว่าตัวเขาอาจจะมีอายุที่น้อยกว่าคุณ แต่เขามีความโตเป็นผู้ใหญ่ในอีกกรณีหนึ่งค่ะนั่นก็คือเขาอาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณก็ได้แต่เขาอาจจะเป็นคนที่ มีหน้าเด็กนะคะเหมือนเด็ก สดใสร่าเริงดูน่ารักนะคะดูเป็นมิตรกับผู้คนแต่มีมองว่าคนคนนี้เขาไม่ได้เจ้าชู้นะไม่ได้ friendly กับเพศตรงข้ามมากเกินไปนะคะหรือทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจคนคนนี้มีความโตเป็นผู้ใหญ่ในเรื่องของความคิดค่ะแม้ว่าเขาอาจจะมีบุคลิกที่เหมือนเด็กหรือเขาอาจจะมีอายุที่น้อยกว่าคุณก็ตามการที่คุณกับเขาจะได้พบกันค่ะก็มีในส่วนของการเดินทางนะคะงานสังคมต่างๆงานเลี้ยงงานรื่นเริงนะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีมีนถ้าอยากเจอกับความรักก็อาจจะต้องพาตัวเองไปที่ใหม่ๆออกสังคมด้วยนะคะ ก็จะเป็นพลังงานของคนที่จะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณนะคะในเดือนสิงหาคมนี้งั้นเดี๋ยวขอดูหน่อยนะคะว่าควรเปิดใจไหมในช่วงนี้ ชาวราศีมีนในบางท่านคุณอาจจะยังกลัวความรักอยู่นะคะสำหรับบางท่านที่คุณเคย มีเรื่องราวความรักที่ผิดหวังมาค่ะแต่ตามพลังงานหน้าไพ่คุณเปิดใจได้แต่ว่าไพ่เนี่ยเขาอยากให้คุณรักษาพลังงานของราชินีไม้เท้าไว้นะคะเป็นคนที่มั่นคงในตัวเองเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองมีเสน่ห์นะคะ รักตัวเอง เปิดใจได้แต่ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณต้องเลือกตัวเองก่อน แล้วมันจะทำให้คุณดูมีเสน่ห์นะคะไม่วิ่งไล่ตามใคร อยู่ในพื้นที่ของตัวเองนั่งอยู่บนบัลลังก์นะคะถ้าเป็นผู้ชายก็ อาจจะต้องมีความอบอุ่นอ่อนโยนสุขุมแต่ต้องไม่ให้มากจนเกินไปนะคะไม่สปอยมากจนเกินไปไม่ง้อมากจนเกินไปนะคะความสัมพันธ์นี้ไพ่แนะนำให้คุณใช้เหตุและผลนะคะ เพราะว่าคู่ของคุณเนี่ยเขาก็ดูเป็นคนที่มีเหตุและผล แล้วก็ดูมีความเป็นผู้ใหญ่เยอะอยู่พอสมควรค่ะถามว่าควรเปิดใจไหมตามพลังงานหน้าไพ่เปิดได้ค่ะเปิดใจได้แต่ว่าต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปต้องใช้เวลานะคะ เพราะว่าตามพลังงานหน้าไพ่เนี่ยชาวราศีมีนในบางท่านนะคะคุณก็อาจจะยังคงกลัวแล้วก็อาจจะยังคงรู้สึกสับสนนะคะกับคนที่เข้ามาเป็นพลังงานของคนที่เข้ามาค่ะแล้วก็อาจจะรวมถึงอดีตด้วยนะคะเพราะฉะนั้นตามพลังงานหน้าไพ่ไพ่อยากให้คุณค่อยๆสังเกตไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็อยู่ในพลังงานของราชินีไม้เท้านะคะนั่นก็คือเห็นคุณค่าในตัวเองรักตัวเองมีเสน่ห์นะคะและไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราต้องเลือกตัวเองก่อนให้เขาแบบที่เขาให้คุณนะคะถามว่าเปิดใจได้ไหมเปิดใจได้ค่ะแต่ว่าต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ขอดูไพ่คำแนะนำ ไพ่คำแนะนำของคุณอยากจะบอกกับคุณนะคะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องใช้เวลาและต้องอยู่บนพื้นฐานของความชัดเจนค่ะอย่าเพิ่งรีบในความสัมพันธ์นี้นะคะต้องใช้เวลาจริงๆในความสัมพันธ์นี้เพราะว่าตัวเขาเนี่ยเป็น เด็กถือไม้เท้านะคะ เขาอาจจะเข้าหาคุณแบบเรื่อยๆไม่ได้เข้าหาคุณแบบหวือหวานะคะค่อยๆเข้าหาคุณแบบเรื่อยๆแล้วก็ค่อยๆเปิดใจคุยกันค่อยๆเปิดใจเรียนรู้นะคะแล้วก็ทำความรู้จักกันไปเรื่อยๆคนคนนี้มีความโตเป็นผู้ใหญ่มากๆค่ะเขามีวุฒิภาวะค่อนข้างเยอะนะแม้ว่าไพ่ของเขาจะเป็นไพ่เด็กแต่ไพ่ใบอื่นๆนะคะบ่งบอกว่าเขาเนี่ยพร้อมที่จะสร้างครอบครัวนะคะแล้วก็พร้อมที่จะอยู่ในความสัมพันธ์ที่จริงจังแต่ว่าความสัมพันธ์นี้อาจจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะเพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องอยู่บนพื้นฐานของความชัดเจนนะคะชัดเจนว่าตัวเองต้องการอะไรก็จะประมาณนี้สำหรับดวงความรักของชาวราศีมีนค่ะ สำหรับดวงความรักของชาวราศีมีนนะคะใน part ของคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเปิดความรู้สึกของเขานะคะเขารู้สึกยังไงกับคุณจริงๆแล้วก็มีโอกาสที่จะได้พัฒนาใหม่นะคะเดี๋ยวขอเริ่มกันที่ลัคนาราศีของเขาคนนั้นค่ะ ราศีเมถุน ราศีกันย์ ราศีเมษ ราศีมีน ราศีกรกฎ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดพลังงานความรู้สึกของเขานะคะเขารู้สึกอย่างไรกับคุณจริงๆนะคะความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ จริงๆแล้วว่าตัวเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีเหตุผลนะแล้วคุณก็เป็นคนที่ชัดเจนค่ะ คุณเป็นคนที่ทำอะไร ปากกับใจตรงกันเป็นคนที่ทำอะไรแบบเด็ดขาดชัดเจนนะคะ ตัวเขาเองตัวเขาได้แต่คิดทบทวนเรื่องของคุณกับเขา เขาอยากที่จะเดินทางมาเจอคุณอยากที่จะมาหาคุณนะคะ เขาอยากที่จะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์กับคุณนะคะ รู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันเหมือนจะเป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มต้นนะคะ ค่อยๆคุยกันแต่ว่าตัวเขาเนี่ยมองถึงอนาคตกับคุณนะ เมย์ว่าจริงๆแล้วอ่ะเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาแล้วก็เป็นคนที่เขาอยากจะ ไปข้างหน้าด้วยอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ด้วยแต่ว่าตอนเนี้ย มันเป็นช่วงเวลาที่เขาคิดทบทวนอยู่นะคะ ถ้าคุณกับเขามีปัญหากันหรือว่าไม่ได้คุยกันช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาอยากคุยกับคุณมากๆแล้วก็อยากขอโอกาสจากคุณอยากเริ่มต้นใหม่นะคะ ความสัมพันธ์นี้เขารู้ว่าคุณทุ่มเทมาก และตัวเขาเองเขาก็ เห็นในสิ่งที่คุณทำ มีไพ่ของ6ดาบนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มันยังต้องไปด้วยกันอีกไกลอ่ะแล้วเขาก็รู้สึกว่า มันยังต้องเดินทางไปด้วยกันนะคะ เขารู้สึกว่าเขาอยากกลับมาใหม่ถ้าตอนนี้คุณกับเขาไม่ได้คุยกันแล้วเขาอยากที่จะวนกลับมาในความสัมพันธ์ถ้าตอนนี้คุณเดินออกไปแล้วหรือว่าคุณเลือกที่จะตัดจบความสัมพันธ์แล้วอ่ะ เขารู้สึกว่าช่วงนี้คุณดูมีเหตุผลมากขึ้น แล้วก็การตัดสินใจของคุณมันดูเด็ดขาดมากๆนะคะมันเป็นไพ่ของคนที่ move on ออกไปแต่ว่าตัวเขาเนี่ยยังคงอยากที่จะได้โอกาสจากคุณหรือว่าอยากที่จะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่กับคุณนะคะ เขาอยากให้คุณกลับมาแต่ถ้าเกิดว่าคุณยังคุยกันอยู่เนี่ยเขาก็รู้สึกว่า ควรที่จะเป็นไปเรื่อยๆยังไม่ได้รีบนะคะยังไม่ได้รีบอะไร ความสัมพันธ์นี้ ถ้ามันเคยจบไปแล้วมีเกณฑ์ว่าเขาอยากที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณอยากที่จะ เดินหน้าความสัมพันธ์กับคุณใหม่ ขอเพียงแค่คุณให้โอกาสเขาแล้วก็ ขอเพียงแค่คุณพร้อมที่จะเริ่มต้นกับเขาใหม่อ่ะ เขาพร้อมที่จะไปข้างหน้ากับคุณเหมือนเขาได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างแล้วนะคะ เดี๋ยวขอดูหน่อยค่ะว่าในความสัมพันธ์นี้มีโอกาสที่จะได้พัฒนาไหมนะคะหรือว่าเราเนี่ยควรถอยดีนะเพราะว่าตามพลังงานหน้าไพ่เนี่ยชาวราศีมีนในบางท่านคุณอาจจะมีระยะห่างกันแล้วนะคะถ้าไม่ใช่ระยะห่างทางความสัมพันธ์ก็จะเป็นระยะทางนะคะมีระยะทางที่เข้ามาเกี่ยวข้องถ้ามีในเรื่องของระยะทางตัวเขาเองเขาก็รู้สึกว่างั้นก็เป็นไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันก็มีอุปสรรคที่เกิดขึ้นต้องใช้คำว่าเวลา ความสัมพันธ์นี้จะได้ถูกพัฒนาไหม ความสัมพันธ์นี้ค่ะมันจะได้ถูกพัฒนาแต่ว่ากว่ามันจะพัฒนานะชาวราศีมีนมันจะต้องก้าวข้ามอะไรหลายๆอย่าง อาจจะต้องมีการเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดนะคะมันเป็นไพ่ของการเริ่มต้นใหม่มีโอกาสที่เขาจะติดต่อสื่อสารมาหาคุณถ้าไม่ได้ติดในเรื่องของรักสามเศร้าไม่คิดว่าเดี๋ยวมันจะมีการพัฒนานะคะในอนาคตแต่ว่ามันนานนะชาวราศีมีนไม่บอกเลยว่ามันใช้เวลาค่อนข้างนานนะคะ และยิ่งถ้าเขาติดในเรื่องของคอมมิตแล้วอ่ะมันยิ่งยืดระยะเวลาของคุณกับเขาออกไปนอกจากมันนานแล้วอ่ะมันจะทำให้คุณนะคะรู้สึกเจ็บนะคะกับความสัมพันธ์นี้รู้สึกว่าความสัมพันธ์มันบั่นทอนความสุขไปเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นถ้าถามว่า เขาโสดมีโอกาสที่จะได้พัฒนาไหมถ้าเขาโสดมีโอกาสที่คุณจะได้พัฒนาแต่กว่าจะได้พัฒนาเนี่ยคุณจะต้องพยายามแล้วก็อดทนอ่ะมันเป็นไพ่ของการอดทนนะคะ ต้องอดทนรอนะคะอดทนรอในความสัมพันธ์นี้นะคะแต่ถ้าเขาเนี่ยติดคอมมิตแล้วเนี่ยโอกาสที่จะได้พัฒนาเนี่ยมันมีในอนาคตแต่ว่ามันนานมากแล้วระยะทางที่คุณรอเขาอะค่ะมันคล้ายๆรักไปเจ็บไปนะคะรักไปด้วยเจ็บไปด้วยแล้วก็ต้องอดทนมากๆด้วยถ้าถามว่าในความสัมพันธ์เนี้ย ควรถอยดีไหม ถ้าติดในเรื่องของ commitment ควรถอยค่ะเพราะว่ามันอาจจะไม่ได้ทำให้คุณมีความสุขระหว่างทางแม้ว่าในอนาคตนะคะมันอาจจะ มีความเป็นไปได้แต่ระหว่างทางมันค่อนข้างที่จะชัดนะคะว่ามันอาจจะทำให้คุณรู้สึกเจ็บนะคะอาจจะทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดแล้วก็เสียใจนะคะ เดี๋ยวขอไพ่คำแนะนำ ไพ่ใบนี้พูดถึงในเรื่องของธรรมชาติในตัวคุณ สิ่งที่คุณเป็นน่ะดีที่สุดแล้ว และสิ่งหนึ่งเลยที่ไพ่เขาอยากจะบอกก็คือ ทุกๆคนนะคะสามารถที่จะเลือกจุดที่ทำให้เรารู้สึกสบายใจแล้วก็ปลอดภัยได้ความสัมพันธ์ที่ดีคือความสัมพันธ์ที่ทำให้เรารู้สึกปลอดภัยและเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกสบายใจไม่ต้องระแวงไม่ต้องตั้งคำถามไม่ใช่ความรู้สึกที่ทำให้คุณเจ็บระหว่างทาง ความสัมพันธ์ที่ดีจะทำให้คุณมีความสุขและเติบโตไปด้วยกันไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่คุณจะต้องมานั่งระแวงหรือว่ามานั่งเจ็บปวดนะคะเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าในความสัมพันธ์นี้มีโอกาสที่จะได้พัฒนาไหมตามพลังงานหน้าไพ่มีโอกาสที่จะได้พัฒนาค่ะแต่ มันนาน แต่ว่ามันนานแล้วมันก็อาจจะต้องใช้เวลานะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะสำหรับดวงความรักของชาวราศีมีนนะคะสำหรับดวงความรักของชาวราศีมีนนะคะใน part ของคนมีคู่ที่มีประเด็นค่ะ สำหรับในคลิปนี้นะคะเมย์จะเปิดความรู้สึกของเขานะคะว่ายังเหมือนเดิมอยู่ไหม และปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย มีเกณฑ์ไหมที่ มันจะคลี่คลายนะคะ เดี๋ยวขอดู ลัคนาราศีของเขานะคะ ราศีเมษ ราศีกรกฎ ธาตุไฟค่ะเมษสิงห์ธนู ราศีมังกร และ ราศีกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าความรู้สึกของเขาเนี่ยยังเหมือนเดิมอยู่ไหมนะคะเขายังรู้สึกกับคุณเหมือนเดิมไหม คุณมีค่ามากนะสำหรับเขาอะ แต่ว่าสิ่งที่เขาปฏิบัติกับคุณน่ะมันอาจจะไม่เท่าเทียมค่ะคุณเนี่ยเป็นราชินีเหรียญในขณะที่เขาเนี่ยเป็นอัศวินถ้วยนะคะไม่รู้สึกว่าตัวเขาเองเขาก็ยังรักคุณอยู่แล้วก็ยังคงมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณอยู่นะคะคุณเนี่ยเป็นคนที่มีค่าสำหรับเขามากๆค่ะ แต่ว่าสิ่งที่คุณให้เขาเนี่ยมันอาจจะมากกว่าที่เขาให้คุณนะคะ เขามีความลังเลใจ ว่าคุณเนี่ยยังรักเขาอยู่ไหม เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนเดิมแล้ว หรือว่าความรู้สึกของคุณเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนไป มันอาจจะไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะ มันอาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกเปลี่ยนไป อย่างเช่น อาจจะเป็นนิสัยของเขาที่คุณรู้สึกว่า มันน่าเอือมระอา หรือว่าอาจจะเป็นคำพูดบางคำพูดที่เผลอทำร้ายจิตใจของคุณนะคะ เขาเลยรู้สึกว่าคุณเนี่ยเปลี่ยนไป เขายังรักคุณเหมือนเดิมนะ ยังรู้สึกดีกับคุณเหมือนเดิม แต่ว่าตัวเขามีความลังเลใจค่ะ มีความไม่มั่นใจ และถ้าในความสัมพันธ์เนี้ยมีบุคคลที่3เข้ามาเกี่ยวข้อง ไม่รู้สึกว่าบุคคลที่3เนี้ยค่ะ มีอิทธิพลกับความสัมพันธ์นี้มากๆเลยนะ เพราะมันอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณเนี่ยเปลี่ยนไปเลย คุณอาจจะตัดสินใจแบบเด็ดขาด หรือว่า คุณอาจจะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือไปเลยนะคะ เขารู้สึกกับคุณเหมือนเดิมแต่เขาไม่มั่นใจว่าคุณยังรู้สึกกับเขาเหมือนเดิมอยู่ไหม คุณเหมือนคนที่ห่างเหินจากเขาไป เขาอยากพูดอยากคุย เขาอยากปรับความเข้าใจกับคุณนะ ถ้าเกิดว่าคุณกับเขาทะเลาะกันหรือว่า ประเด็นที่เกิดขึ้นมันทำให้คุณต้องเสียใจมากๆเนี่ย เขาอยากขอโทษนะคะ เขาอยากที่จะหาหนทางในการที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันกลับมาเป็นเหมือนเดิม เหมือนเขาอยากที่จะรับผิดชอบบางสิ่งบางอย่าง แต่ว่าอยู่ในจุดที่กำลังหาทางหรือว่าอยู่ในจุดที่กำลังคิดอยู่นะคะ ขอดูหน่อยค่ะว่าแล้วปัญหาที่คุณกับเขามีเนี่ย มันจะคลี่คลายไหมนะคะ โอ้ คุณอาจจะต้อง ให้บุคคลที่3นะคะ บุคคลที่3นี้ไม่ได้หมายถึงคนที่สร้างปัญหาให้กับคุณและเขานะ แต่หมายถึงอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณหรือว่าคุณพ่อคุณแม่เขา ครอบครัวฝั่งคุณหรือว่าครอบครัวฝั่งเขา ในการเข้ามามีบทบาทในการพูดคุยในครั้งนี้ค่ะ คือตามพลังงานหน้าไพ่เนี่ยไม่รู้สึกว่าปัญหามันจะคลี่คลาย แต่มันอาจจะต้องมีการประนีประนอม ขึ้นอยู่กับการพูดคุย ขึ้นอยู่กับการสื่อสาร ขึ้นอยู่กับบาดแผลทางความรู้สึกนะคะยังไงยังไงอ่ะในเดือนนี้คุณกับเขาอ่ะมีเกณฑ์ที่จะได้ปรับความเข้าใจกันอย่างแน่นอน แต่ผลลัพธ์ของการปรับความเข้าใจอะค่ะ มันสำคัญมากในเดือนนี้ ถ้าสามารถที่จะประนีประนอมด้วยกันได้อะมีเกณฑ์ที่ครอบครัวเนี่ยจะได้กลับมาเป็นครอบครัว หรือว่าอาจจะต้องขอความช่วยเหลือจากคำว่าครอบครัวค่ะ ให้เขามามีบทบาทหรือว่าช่วยไกล่เกลี่ย เพราะว่าตามพลังงานหน้าไพ่เนี่ยสุ่มเสี่ยงมากๆเลยชาวราศีมีน บางทีเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่าพอแล้วควรจบแล้วนะคะ เพราะว่าปัญหาที่มีอ่ะมันค่อนข้างที่จะสะสม และยิ่งถ้าในเดือนสิงหาคมนี้คุณกับคู่ของคุณเนี่ยค่ะมีการทะเลาะกันแบบรุนแรงเนี่ยมันมีเกณฑ์นะที่คุณอาจจะนิ่งใส่เขาไปเลยเพราะว่าใต้สำรับเนี่ยเป็นไพ่ The Hermit นะคะเป็นไพ่ของคนที่คิดทบทวน เป็นไพ่ของคนที่อยากอยู่เงียบๆคนเดียว อยากที่จะมีพื้นที่เป็นของตัวเองแล้วเพราะว่าตัวคุณเนี่ยรู้สึกเหนื่อยกับสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นในอดีตหรือว่าปัญหาซ้ำซากนะคะที่มันไม่มีทางแก้ไขเพราะฉะนั้นนะคะในเดือนสิงหาคมเนี้ยเมย์รู้สึกว่าคำพูดเนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญถ้าเขาเป็นคนที่ทำผิดกับคุณเขาจะต้องหาหนทางที่จะทำให้คุณเนี่ยกลับมาเชื่อใจเขาอีกครั้งหนึ่งหรือว่าพยายามที่จะทำให้คุณเนี่ยมั่นใจในตัวเขาอีกครั้งหนึ่งเพราะถ้าเมื่อไหร่ที่เขาไม่แก้ไขหรือว่าเขาไม่ปรับปรุงไม่ปรับเปลี่ยนอ่ะมันมีเกณฑ์ที่ตัวคุณนะคะอาจจะพักเบรกความสัมพันธ์หรือว่ายังไม่ให้คำตอบในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะถามว่ามันจะจบไหมมันก็มีเกณฑ์ค่ะที่มันจะจบแต่ว่าเปอร์เซ็นต์น่ะที่คุณจะได้ปรับความเข้าใจกันน่ะมันค่อนข้างสูงนะคะในเดือนสิงหาคมนี้เพราะฉะนั้นถึงได้บอกว่าถ้าการประนีประนอมหรือว่าการไกล่เกลี่ยค่ะมีบุคคลที่3เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยก็อาจจะทำให้คุณใจอ่อนหรือว่าอาจจะทำให้เขาอะค่ะเข้าใจคุณมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นในเดือนนี้อาจจะต้องขอความช่วยเหลือจากบุคคลที่3ที่จะเข้ามามีบทบาทในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาหรือว่ามีบทบาทในการเจรจานะคะในความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ สำหรับให้คำแนะนำ ไม่บอกเลยว่าตัวคุณเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงนะคะที่คอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณอยู่และในเดือนนี้เมย์รู้สึกว่าบุคคลที่3อาจจะเป็นคุณแม่คุณนะคะที่อาจจะเข้ามามีบทบาทในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาให้เข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นและในบางท่านเนี่ยคุณมีความเป็นแม่นะคะอยู่ในตัวเองบางท่านเนี่ยคุณแต่งงานด้วยกันแล้วมีลูกด้วยกันแล้วนะคะทีนี้บทบาทของความเป็นแม่เนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญในเดือนนี้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะในเดือนนี้นะคะสิ่งที่ไพ่เขาอยากจะแนะนำหรือว่าไกด์ให้กับคุณนั่นก็คือ คุณเนี่ยอยู่ในอ้อมแขนของจักรวาลเสมออยู่ในอ้อมแขนของคนที่คุณรักและเขาก็รักคุณนั่นก็คือแม่ของคุณหรือว่าผู้หญิงที่มีพระคุณกับคุณ energy ของผู้หญิงในเดือนนี้ค่ะจะเป็น energy ของการโอบกอดโอบอุ้มเขาจะสามารถทำให้ปัญหาที่คุณมีอะค่ะคลี่คลายลงได้เพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอยากที่จะให้ความสัมพันธ์เนี้ยกลับมาเข้าใจกันหรือกลับมาดีเหมือนเดิมอะค่ะคุณอาจจะต้องขอความช่วยเหลือจากบุคคลที่3อาจจะเป็นแม่ของคุณหรือว่าผู้หญิงที่มีบทบาทสำคัญกับชีวิตของคุณและเขานะคะก็จะประมาณนี้ค่ะสำหรับดวงความรักของชาวราศีมีนสำหรับดวงความรักของคู่รักที่ไม่ได้มีประเด็นไม่ได้มีปัญหานะคะความสัมพันธ์ดีความสัมพันธ์มั่นคงนะคะหรือคู่รักหวานฉ่ำนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูลัคนาราศีนะคะของคู่ของคุณนะสำหรับในคลิปนี้นะคะเมย์ก็จะเปิดออกเป็น ข่าวดีในเดือนนี้ของคุณและคู่ของคุณคืออะไรนะคะแล้วก็รวมถึง เราเนี่ยควรที่จะเติมเต็มความรักความสัมพันธ์ของเรายังไงนะคะเพื่อที่จะให้มันหวานฉ่ำมากขึ้นนะคะ หรือว่ามีอะไรที่ไพ่อยากขึ้นมาเตือนนะ ขอดูลัคนาราศีก่อนนะคะ ลัคนาราศีของเขาได้แก่ชาวราศีมีนนะคะ ชาวราศีตุล ราศีมังกร ราศีสิงห์และ ราศีพิจิกนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดข่าวดีของคุณในเดือนนี้กันนะข่าวดีของคุณและคู่ของคุณในเดือนนี้คืออะไร โอ้โหบางท่านเนี่ยคุณอาจจะได้เริ่มต้นนะคะสร้างครอบครัวด้วยกันอย่างเช่นจากแฟนเป็นคู่ชีวิตและถ้าคุณเป็นคู่ชีวิตกันแล้วนะคะแต่งงานกันแล้วไม่ว่าชีวิตคู่ของคุณและเขาอะค่ะจะมีโมเมนต์หวานๆที่เกิดขึ้นนะคะในเดือนนี้จะมีความอบอุ่นจะมีความเข้าอกเข้าใจนะคะบางท่านเนี่ยคุณอาจจะได้ใช้เวลาครอบครัวร่วมกันนะคะ โหในเดือนนี้เขาจะมาบอกรักคุณคุณจะบอกรักเขานะคะความรักเดือนนี้ฉ่ำมากนะคะ คุณจะรู้สึกมีความสุขนะคะในเดือนนี้ คุณอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมในเดือนนี้คู่ของคุณเป็นอะไรนะคะทำไมเขาแบบดูแลคุณดีจังเลยอาจจะผิดหูผิดตาไปนะคะจากเดือนก่อนๆนะคุณจะรู้สึกว่าคู่ของคุณเนี่ยเขาดูสนใจคุณนะคะบางท่านเนี่ยอาจจะมีเซอร์ไพรส์นะคะที่เกิดขึ้นด้วย คุณอาจจะมีความสงสัยแหละมีมองว่าในเดือนนี้คุณอาจจะมีความสงสัยในตัวคู่ของคุณนะคะดูจับตามองเขาเป็นพิเศษเพราะว่าในเดือนนี้เขาดูรักคุณมากๆนะคะบางท่านเนี่ยอาจจะมีเซอร์ไพรส์นะคะอาจจะเป็นเซอร์ไพรส์ที่คุณไม่เคยคิดมาก่อนว่าเขาจะทำให้คุณนะคะ ในเดือนนี้มีเกณฑ์นะคะที่คุณจะได้ลงทุนร่วมกันหรือว่ามีโอกาสใหม่ๆร่วมกันนะคะ จะมีเหตุการณ์ให้คุณต้องตัดสินใจร่วมกันในเรื่องของการเงินการลงทุนและโอกาสนะคะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เดินทางท่องเที่ยวหรือว่าได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วยกันนะ อาจจะเป็นการเริ่มต้นสร้างกิจการหรือว่าธุรกิจโปรเจกต์ใหม่ร่วมกันค่ะแต่ว่าสิ่งที่คุณกับเขาร่วมกันทำอะค่ะมันจะนำพาไปสู่ความมั่นคงในชีวิตนะเพราะฉะนั้นน่ะเมื่อความสัมพันธ์นะคะมีในเรื่องของการเงินหรือว่ามีในเรื่องของการทำธุรกิจซึ่ง เมย์จะใช้คำว่าผลประโยชน์นะคะเป็นผลประโยชน์ร่วมเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยคุณอาจจะต้องพิจารณาให้ดีแล้วก็คุยกันให้ดีนะคะอย่าทะเลาะกันในเรื่องนี้อย่าปล่อยให้การเงินหรือว่าอย่าปล่อยให้ ผลประโยชน์ทางธุรกิจนะคะเข้ามามีบทบาทในความสัมพันธ์นะคะถามว่าในเดือนนี้ดีไหมก็เป็นเดือนที่ดีของคุณค่ะมีข่าวสารดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะนั่นก็คือการเริ่มต้นทำบางสิ่งบางอย่างร่วมกันเพื่อความมั่นคงในอนาคตค่ะตัวเขาอาจจะมาพูดคุยกับคุณแบบตรงๆว่า เราลองทำอันนี้ดีไหมเพื่อที่จะทำให้ความสัมพันธ์หรือว่าให้ ความมั่นคงของเราเนี่ยมันมั่นคงมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ขอดูหน่อยค่ะว่าแล้วเราจะทำอย่างไรนะคะให้ความรักความสัมพันธ์ของเราเนี่ย ดีมากขึ้นนะคะหวานฉ่ำมากขึ้นนะคะ คุณจะต้อง ไม่คิดมากไม่ระแวง และไม่รู้สึกว่าความเท่าเทียมจะต้องเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ด้วยค่ะการให้การเอาอกเอาใจความเข้าใจถือเป็นแก่นแท้ของความสัมพันธ์นะคะความเข้าใจมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นในเดือนนี้ค่ะมีอะไรก็อาจจะต้องคุยกันแบบตรงๆเดือนนี้คุณอาจจะเหนื่อยนิดหนึ่งนะเพราะว่าคู่ของคุณหรือว่าอาจจะเป็นตัวคุณเนี่ยค่ะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆด้วยกันอาจจะมีเหตุการณ์ให้คุณต้องเหนื่อยค่ะแต่ว่าความเหนื่อยในครั้งนี้มันจะเป็นบททดสอบให้คุณกับเขานะคะจับมือแล้วก็เดินไปด้วยกันนะคะ มันจะทำให้คุณรักกันมากขึ้นยิ่งถ้าคุณทำธุรกิจร่วมกันหรือว่าเริ่มต้นสร้างความมั่นคงร่วมกันนะคะมันก็อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะคะแต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วว่าผลลัพธ์ก็จะออกมาดีแล้วเคล็ดลับของคุณก็คืออย่าหนีปัญหานะคะอย่าหนีการพูดคุยกันอย่าหนีการสื่อสารมีอะไรก็พูดจากันดีๆนะคะพูดจากันแบบตรงไปตรงมานะคะตรงไปตรงมาในที่นี้หมายถึงยิงเข้าประเด็นนะคะด้วยถ้อยคำที่สุภาพด้วยถ้อยคำที่ให้เกียรติแต่ว่าจะไม่ใช่การพูดตรงๆด้วยการทำร้ายจิตใจนะคะอันนั้นไม่ได้เรียกว่าการพูดจาแบบตรงๆนะคะเพราะฉะนั้น ไพ่ใต้สำรับขึ้นมาพูดถึงในเรื่องของสามเหรียญในเรื่องของการคุยกันในเรื่องของการ รับฟังความคิดเห็นเปิดใจนะคะคุยกันนะคะในเดือนนี้แล้วเมย์มองว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยมันจะแน่นแฟ้นกว่าเดิมบางครั้งการรับฟังเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลนะคะแล้วก็มันเห็นผลลัพธ์จริงๆมากกว่าที่คุณคิดนะคะแค่รับฟังเขาแล้วก็ทำความเข้าใจนะคะอาจจะไม่ต้องเข้าใจทั้งหมดอาจจะไม่ต้องมีความเห็นที่ตรงกันทุกเรื่องแต่แค่การรับฟังความรู้สึกของเขาบ้างรับฟังความคิดเห็นของเขาบ้างนะคะก็เป็นอะไรเล็กๆน้อยๆที่ มันส่งผลลัพธ์ที่ดีเลยทีเดียวนะคะ ตัวเขาเองเขาก็ต้องทำด้วยเหมือนกันนะแต่ถ้าเกิดว่าเขายังไม่เข้าใจอะค่ะคุณก็สามารถที่จะเป็นต้นแบบให้กับเขาได้นะคะ ขอดูไพ่คำแนะนำหน่อยค่ะ ไพ่คำแนะนำของคุณนะคะพูดถึงในเรื่องของ เขาเรียกว่าความเป็นผู้นำ บางครั้งความสัมพันธ์มันไม่ได้มีใครผิดไม่มีใครถูกไม่มีชนะไม่มีแพ้แต่มันคือความเข้าใจแล้วก็ความเห็นอกเห็นใจนะคะ ความเป็นผู้นำในบางครั้งเราก็อาจจะต้องใช้มันบ้างในบางครั้งนะคะบางครั้งเขาอาจจะไม่เข้าใจในบางเรื่องแต่เราก็สามารถที่จะทำความเข้าใจเขาก่อนได้นะคะแล้วก็ค่อยๆคุยกันค่อยๆพูดคุยกันยังไงความสัมพันธ์ของคุณและคู่ของคุณนะคะก็จะยังมีความมั่นคงและในเดือนนี้ค่ะ คุณอาจจะมีการเปรยๆหรือว่าอาจจะมีการคุยกันนะคะในเรื่องของการเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างร่วมกันเพราะฉะนั้นนะคะไพ่เขาก็อยากจะบอกกับคุณนะว่าถ้ามีอะไรที่จะต้องตัดสินใจร่วมกันก็อยากให้ฟังความคิดเห็นกันเยอะๆนะคะบางครั้งเนี่ยคู่รักก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเหมือนกันตลอดเวลาหรือว่า เข้าใจกันทุกเรื่องคิดเห็นไปในทางเดียวกันทุกเรื่องนะคะบางครั้งความแตกต่างก็อาจจะทำให้เราได้เห็นข้อคิดของเขาหรือว่าได้เห็นความคิดของเขามากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นตามพลังงานหน้าไพ่เนี่ย พลังในตัวคุณเนี่ยมีอยู่แล้ว แต่ว่าบางครั้งมันก็ต้องถูกใช้ในเวลาที่เหมาะสม ตัวเขาเองก็เช่นกันนะคะ เหมือนไพ่เขาอยากจะบอกกับคุณว่า support ซึ่งกันและกันไม่ต้องใช้คำพูดนี้นะคะ support ซึ่งกันและกัน ไม่มีแพ้ ไม่มีชนะ ไม่มีแพ้ ไม่มีชนะค่ะ มีแต่คำว่า support ให้กำลังใจและดูแลซึ่งกันและกันนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะสำหรับดวงความรักของชาวราศีมีนนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะ แล้วก็ขอให้คุณนะคะสุขสมหวังในเรื่องราวของความรักไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ